อันดับแรกเตรียมดินเรียบร้อยแล้วเราก็ นำปุ๋ย เพื่อ ให้มันเจริญเติบโตที่ดีค่ะอันนี้เสร็จแล้ว เหลืออีกหนึ่งกระถาง เราจะเพาะ เราจะเพาะเมล็ดให้มันเกิด เป็นต้นกล้าเล็กๆก่อนนะคะ ถ้าเราไปลงแปลงเลยเผื่อ เผื่อเวลาเรารดน้ำมันลอยหนี เราก็จะเตรียมดินอย่างนี้ก่อน ดินเรามันอาจจะไม่มีแร่ธาตุที่สมบูรณ์ เดี๋ยวพืชเราจเจริญเติบโตไม่ดี เราจำเป็นต้องเอานี้ล่อไปก่อน หลังจากนั้นเราก็นำ เมล็ดผัก ที่เราเตรียมมานะคะ แปลงสาธิต ใส่มือเราก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็โรย ไม่ให้ถี่มาก การที่เราปลูกในกระบะอย่างนี้นะคะ จะ ดูแลง่ายขึ้น ดูแลง่ายแล้วก็ช่วงนี้ฤดูฝน ก็ไม่รู้ว่าจะโดนฝนแล้วมันจะไม่เกิด เราป้องกันไว้ค่ะ อย่างนั้นก็โรยห่างๆ โรยให้มันนะ นะคะแล้วก็ลำหลายๆหลายๆอัน ซองหนึ่งเขาก็ให้ หนึ่งพันเม็ด หนึ่งพันเม็ดนะคะ เราก็โรยไปเลย เรียบร้อยค่ะ หลังจากนั้นเราก็นำดิน นำดินมา มาปลูกอีกรอบหนึ่ง มาโรยกบหน้าอีกรอบหนึ่งเวลาเรารดน้ำ เมล็ดผักเราถึงจะไม่กระเด็นออก นะคะเราถึงจะไม่กระเด็นออก บางๆค่ะ ถ้าหนามากไป เดี๋ยวมันไม่เกิด รอบหน้าเราก็จะมาดูค่ะว่ามันจะเกิดเยอะไหม เรียบร้อยค่ะเรียบร้อยแล้ว